ก็สวัสดีนะครับเพื่อนช่างนะครับ อันนี้เป็นซัมซุงนะครับ อาการน้ำไม่เข้านะครับ ก็มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมมาทำการแก้ไขนะครับ เพื่อเปลี่ยนไตแอกตัวนี้นะครับไตแอกเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสั่งจ่ายไฟนะครับให้กับโซลินอยด์วาล์วน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับโซลินอยด์ไฟฟ้านะครับ เปลี่ยนแล้วแล้วก็ทำการจ้ำสายนะครับ เปลี่ยนสาย control นะครับ มาเข้ากับ IC control ตัวนี้นะครับ อันนี้รอยซ่อมมาก่อนหน้านี้นะครับ ทดสอบแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับกำลังจะ ใช้กาวนะครับ ปิดคืนนะครับ ซีลกันน้ำเหมือนเดิมนะครับ อาการ พวกนี้ไม่ค่อยยากครับ จุดอ่อนก็คือ ลายปริ้นนะครับ เส้น control นะครับมันเล็กนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จ้ำสายไปเลยนะครับ ลายปริ้นเล็กมากครับ ก่อนหน้านี้ก็มีบอร์ดรุ่นเดียวกันนะครับ ที่บอร์ดช็อตมา ตอนนี้เนี่ยดูจากลายปริ้นนะครับ เล็กมาก ทำให้ง่ายต่อการเสียหายนะครับ โอเคครับผมก็อาการ น้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ไฟไม่สั่งจ่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ ลงกาวดำให้เรียบร้อยนะครับ กันน้ำนะครับ โอเคนะครับ กันน้ำกันความชื้นนะครับ ด้านบนนะครับ อุดให้นะครับ ตรงไหนมีรูอุดให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งครับ แล้วก็มาประกอบนะครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ทดสอบ น้ำไหลเข้าปกติ หยุดได้นะครับ โอเค ส่งงาน